ก่อนออกกำลังกายนะคะ นี่เลย โปรตีนห้าหมู่รสโกโก้นะคะ ที่ครูสิตาชอบเพราะว่าอร่อยด้วยแล้วก็ได้สารอาหารนะคะ ครบแบบที่ครูสิตาชอบวิตามินเกลือแร่ครบไม่เพลียไม่เปรี้ยที่สำคัญค่ะ ดึงไขมันออกมานะคะ สร้างเป็นกล้ามเนื้อได้นะคะ ดึงไขมันเก่าออกมาด้วยนะคะ ทลายไขมันเก่าด้วยถ้าเรากินก่อนออกกำลังกายดีมากนะคะสำหรับใครที่อยากลดสัดส่วนนะคะ กินเป็นเขาเรียกว่าทดแทนมื้ออาหารจะดี ถ้าเกิดต้องการเพิ่มน้ำหนักกินนะคะ หลังอาหาร แต่ถ้าต้องการนะคะหรือกินควบคู่อาหารนะคะแต่ถ้าต้องการให้ลดน้ำหนักหรือว่าลดสัดส่วนให้ firm ขึ้นเนี่ยกินทดแทนมื้ออาหาร ถ้าเกิดใครอยากแบบลดเร่งด่วนอย่างเงี้ยปกติกินข้าวเช้า กลางวันเย็นอย่างเงี้ยอาจจะเหลือกินข้าวเช้ากลางวันแล้วเย็นก็เป็นตัวนี้แทนก็ได้นะคะ ก็จะช่วยได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยหอม อร่อย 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 อร่อยจะแบบฉันอยากกินวันหนึ่งเยอะๆ อร่อยมากดีเวอร์นะคะ หลายคนกินไปแล้วรู้สึกถึงความสดชื่นก็คือดูไม่เปรี้ยไม่เพลียแม้ทำงานหนักนะคะอ่าสรรพคุณหลักๆมีวิตามินเกลือแร่เยอะมากค่ะเชิญค่ะ
อืมสามารถที่จะกินพร้อมนะจ๊ะกินกับนมสดก็ได้นะหรือว่ากินกับตัว
น้ำเปล่า
น้ำน้ำเย็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะแล้วแต่ชื่นชอบเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะมีความเจ๋งตรงที่ว่านะเหมือนเวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขานะคะจะสามารถที่จะดึงไขมันที่เขาหลบหลีกอยู่ตามสัดส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเขาดึงไขมันออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอามาทุบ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 ให้มันแหลกละเอียดนะเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะดึงไขมันตรงนี้เนี่ยออกไปใช้เป็นพลังงานได้กระตุ้นออกไปให้ให้ไขมันต่างๆที่เก็บอยู่ตามสัดส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าปกติเนี่ยเฮ้ยถึงแม้คุณไม่ได้ออกกำลังกายก็ตามเนี่ยแต่คุณมีการเดินมีการวิ่งหรือว่าไปทำงานขยับร่างกายครั้งไหนก็ตามแต่เนี่ยสามารถที่จะเผาผลาญได้มากกว่าปกติกว่าการที่ไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่แล้วเด่นมากเลยนะคะ ก็คือรสชาติที่อร่อยไม่ได้ดูเป็นโปรตีนที่ดูเฟื่อนฝาดแล้วก็เหม็นของเรากินแล้วแบบอารมณ์แบบว่ากินช็อกโกแลตโอริโอโกโก้อะไรอารมณ์นั้นส่วนชานมเนี่ยก็จะมีอารมณ์เหมือนแบบว่าชานมแล้วก็เป็นเนสวิต้าอารมณ์อย่างนั้นคืออร่อยมากๆเลยนะคะ กับโปรตีนห้าหมู่ของเรานะคะ ลองกินสำหรับใครที่โอ๊ยไม่ไม่รู้จะกินอะไรดีอาหารเสริมมีเยอะมากก็แนะนำเป็นโปรตีนห้าหมู่เพราะว่าอย่างน้อยเราได้วิตามินและเกลือแร่ครบสารอาหารนะคะแล้วก็ร่างกายของเราเขาก็จะ fresh สดชื่นอย่างน้อยเนี่ยให้สิ่งดีกับตัวเองนะคะ เลือกโปรตีนห้าหมู่จาก TSW มีรสโกโก้ แล้วก็ชานมค่ะเด็ดมากต้องลอง เด็กก็กินได้นะคะ อันนี้ลูกครูก็กินนะคะ เด็กก็กินเป็นเพิ่มกับมื้ออาหารไปนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ วิตามินเกลือแร่ครบๆเลย อีกคนนึงกำลังกินอยู่ รสชานมนะคะ โอ้เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันแล้วนะคะ หลังจากเคลียร์งานในช่วงเช้านะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องนี่คุณสิตากินรสโกโก้นะคะพี่เคยกินรสชานม
เย
กินไปเลย
รสที่คุณเพิ่มโปรดปราน
รสที่ครูสิตาโปรดปราน กินก่อนออกกำลังกายนะคะจะทำให้อะไรคะคุณ
กินออกกำลังกายทำให้การเผาผลาญดีขึ้นค่ะทำให้ปกติแล้วเนี่ยเราออกกำลังกายแล้วเราเผาผลาญได้ได้ได้ตามที่ร่างกายเราเผาผลาญได้เนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะอัตราการเผาผลาญเวลาที่เราออกกำลังกายนะรวมทั้งลดอาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเกิดการบาดเจ็บเนี่ยเขาก็จะไปช่วยซ่อมแซมนะจ๊ะในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆเนาะที่เสียหายเวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าเวลาที่เราแบบเฮ้ยใช้กล้ามเนื้อหนักๆปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อเขามีมีต้องการการซ่อมแซมเนี่ยตอนนี้ก็จะเข้าไปช่วยซ่อมแซม
ใช่ ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยออกใช่อึดทนนานขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมีสารอาหารครบห้าหมู่สำหรับเนี่ยลูกครูก็ทานนะคะเพราะว่าบางทีกินอาหารไม่กินผักไม่กินวิตามินอะไรแบบนี้นะคะเราก็ให้กินนะคะโปรตีนห้าหมู่ก็จะดีกว่านะคะสำหรับตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราเลยนะคะผสมนมนะคะของครูผสมนมเพราะว่าชอบความเป็นแบบครีมมี่ถ้าเกิดว่าผสมน้ำก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าเราชอบแบบอารมณ์ครีมครีม
อึดทนนานขึ้น อือฮึ อ่า
รสชาติคืออร่อยทานง่ายมาก
เส้นนี้คืออะไรเนาะ
อ่ะครูสิตาก็จะเลือกส่วนใหญ่จะออกกำลังกายในลักษณะของการเวท ที่เผลอก็เป็นเวท
อืม
เวทกับ cardio นะคะครูชอบในเรื่องของการที่แบบสร้างกล้ามเนื้อของครูนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันโอเคน้ำหนักมันลงช้าแต่ว่าระยะยาวเขาช่วยทำให้ เราแบบเผาผลาญได้ง่ายขึ้นเพราะครูเป็นคนชอบกิน <laughs> อืม อร่อยมากๆ สามารถกินทดแทนมื้ออาหารได้
อืม ใช่ ช่วงนมสดเลิศมาก
อร่อยจริงๆค่ะสมมติว่าอยากกินของหวานนะมากินอันนี้แทนดีกว่าไม่อ้วนด้วยค่ะ
อืม
เลิศไปออกกำลังกายก่อน